สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะทำไก่เกาหลีกันก็จะมีไก่ทอดนะคะแล้วก็ไก่ย่างเกาหลีนะคะเราก็จะกินแบบเกาหลีเกาหลีกิมจิอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคนเพราะว่ามีเพื่อน au pair นี่ขอมาคือเขาอยากกินมากๆแล้วเขาก็ส่งความมาว่าเอ้ยเมื่อไหร่เธอจะทำสักทีอย่างเงี้ยฉันอยากกินเนี่ยฉันอยากกินเมื่อไหร่จะทำสักทีก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วก็ไม่มีอะไรทำทุกคนเราก็เลยจะมาทำอาหารให้ host family กินแล้วก็ให้เพื่อนๆกินกันนะทุกคนแต่ว่าเพื่อนจะมาตอนเย็นแต่ว่าส่วนไก่ทอดเกาหลีจะทำตอนกลางวันนะคะให้ host กินนะโอเคไปกันเลยโอเควัตถุดิบของเราก็จะมีนี่ทุกคนเนื้อส่วนสะโพกนะทุกคนอันนี้เราจะทำเป็นตัดหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบย่างในกระทะนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปีกเราจะทำเป็นแบบเหมือนบอนชอนนะทุกคนพยายามก๊อปปี้แบบบอนชอนไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะทุกคนไปดูกัน และนอกจากนี้นะคะเราก็จะมีหนังไก่นะคะที่ได้มานะเออเดี๋ยวเราจะลองทอดนะทุกคนล้างไก่ปีกไก่ก่อนนะ นี่คือปีกไก่นะคะเดี๋ยวเราจะ ล้างด้วยน้ำเย็นเลยทุกคน เสร็จแล้วปีกไก่ตามด้วยน่องไก่นะจ๊ะ เสร็จแล้วหนังไก่โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำหนังไก่ทอดก่อนทุกคนโดยการที่เราจะเปิดเตานะทุกคนเอาหม้อวางได้ง่ายมากใส่หนังไก่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยพอทุกคน แล้วก็ทำให้มันเข้ากันแค่นี้พอเลยเสร็จแล้วทุกคนง่ายมากก็คือหลังจากนั้นก็คือแค่รอให้น้ำมันมันออกมาจากหนังไก่แล้วก็เดี๋ยวมันจะทอดตัวมันเองคือมันจะกรอบโดยปริยายนะทุกคนแล้วเราก็จะไปทำ ปีกไก่ทอดกันเลยเพราะเราจะกินปีกไก่ทอดก่อนนะพอสำหรับเที่ยงนี้นะสำหรับปีกไก่เราก็จะหั่นเป็นสามชิ้นก่อนนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็หั่นสามชิ้นก่อน สามสามส่วนสามชิ้น นะคะนี่ก็จะได้ประมาณสามชิ้นนี้ นี่ส่วนที่เราชอบกินมากที่สุดคือส่วนนี้ทุกคน อันละบาทนะคะ คือครั้งก่อนทำเกาหลีแล้วเขาติดใจอะทุกคนวันนี้ก็เลยจะทำซอสแบบออกเปรี้ยวหวานหน่อยไม่รู้จะชอบหรือเปล่า นี่ทุกคน โอเคซอสหอยนะทุกคนไม่ต้องเยอะนิดเดียวพอ ซีอิ๊วขาวใส่ผงกระเทียม ผงพริกไทย เกลือนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตัดเอากระดูกออกนะคะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็หมักไว้ทุกคนรอย่างตอนเย็นนะจ๊ะ โอเคส่วนนี้เราก็จะหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน เป็นประมาณนี้ทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่าหนังไก่ที่เราทอดเนี่ยมัน สุกแล้วมันใช้เวลาแบบประมาณสักสามสิบนาทีได้มั้ง แล้วก็ปล่อยให้มันทอดตัวมันเองสักครู่นะทุกคนเนี่ยเริ่มสุกแล้วต้องอ่อนไฟลงนะช่วงนี้ ใช้ไฟประมาณปานกลางตอนแรกเราใช้ไฟแรงตอนที่ต้มนะ คือปล่อยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นของมันเองอะทุกคนไม่ต้องแบบ ไฟท่องไปทอดชุบป้งชุบแป้งทอดไม่ต้องนะแล้วก็อยู่ได้แบบเป็นอาทิตย์เลยเนี่ย กรอบแล้วเนี่ยกรอบมาก ไม่อยากนี่เลยเธอ ตัวนี้เป็นหนังไก่แบบดีนะทุกคนแบบที่แบบเป็นชิ้นนะไม่มีมัน เราก็จะใส่แป้งนิดนึงนะคะ กันคลุกนิดนึง คนเราลืมว่าเรายังไม่หุงข้าว ลูกจะกินข้าวแล้ว หุงข้าวคนลูกจะกินข้าวแล้ว หลังจากเช็ดหม้อก้นให้แห้งแล้วแล้วก็มาใส่หม้อ ของเรานะจ๊ะ กดปุ่มปิ้ง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทอดปีกไก่ก่อนเพราะทุกคนหิวมากเดี๋ยวค่อยไปหนักหมักไก่แล้วกันนะ
Money, money, but I doubt she brings
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำซอส garlic กันนะทุกคนคือซอสกระเทียมแบบบอนชอนกันไปก๊อปปี้กันนี่กระเทียมนะแล้วทำการสับ โอเค เห็นไก่ของเรา อื้อหือ กรอบมาก ไม่มีน้ำตาลทุกคนวันนี้ใช้น้ำตาลนี้แทนนะคะ อ๋อขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันนิดนึง เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้เราใส่ซอสอันนี้นะ ซอสถั่วเหลืองไปแล้วฮะแล้วก็จากนั้นเราก็ใส่อ่าชิมรสชาติแล้วได้แล้วทุกคน เอ มาเปลี่ยนใส่ภาชนะนี้แล้วก็จะใส่ตู้เย็นรอ รอสุดท้ายแล้วทุกคน เรามี brown sugar ทีนี้ใส่ไปหมดเลย ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า คนมันก็จะละลายนะแล้วเราก็จะเติมน้ำนิดนึง เสร็จแล้วก็รอให้น้ำตาลละลายหมดนะทุกคน ตอนนี้เราทำสูตร honey นะจริงๆก็เหมือนสูตร garlic แหละแต่ว่า เราใส่กระเทียมด้วยมันจะได้หอมๆแล้วใส่น้ำซีรัปข้าวโพดนะคะ มันไม่หอมแต่ทำให้เหนียวนะทุกคน ตอนนี้ใช้ไฟแรงได้แล้วทุกคนจ๋าอันนี้นะประมาณสักสามช้อนโต๊ะ โอ้เคี่ยวไปทุกคนเคี่ยวไปเรื่อยๆใส่น้ำผึ้งนะฮะ ที่แบบ ไม่รู้เป็นน้ำผึ้งหรือน้ำนะ โอ้โหเป็นน้ำตาลเลยนะทุกคน ใส่เกลือนิดนึงทุกคนนิดเดียวคนต่อไป ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เนี่ยดูความตอนเนื้อแบบนี้นะอืมได้แล้ว อย่าหยุดนะ โอเคทุกคนนี่น่าจะพอสำหรับ อ่าถ้าไม่พอใส่แบบนี้ครับ เราจะลงนะ โอเคมันเข้ากันทุกคนเรามีมือเดียว เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินก่อนนะแล้วก็มาทำต่อนะ ใช่จ้า
Yeah.
อือฮึ
Oh boy.
อือหือ อร่อยมากทุกคน กรอบ หวาน เค็ม ครบรส อืม อืมมันอร่อยมากทุกคนไปลองทำเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นเลยบายสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราที่กับน้องเบลนะคะ เบล Hello. Can you give me a big smile? Can <laughs> you make a silly face? Can you make sweet eye?
โอเคทุกคนข่าวร้ายคือเพื่อนของเราใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิดนะ เราก็เลยต้องทำอาหารไป drop ที่บ้านทุกคนจ้ะ ทุกคนน่ากินมากเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนกับให้ลูกก่อนนะ แล้วค่อยย่างกิน อันนี้ของอเมเลียนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ be careful what happening อันนี้ของน้องแบร์นะคะ โอเค โอเค it's coming. It's hot, okay? Let's blow it first. He said thank you. How is it, baby? Is it good? Is it too hot? มันมาไม่ได้ใช่ไหม เราก็ตักใส่ นี่จ้ะโอเคทุกคนได้แล้วเราก็จะปิด อ่ะ สองถุงค่ะ ไป Look nice. ตึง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  อ่ะ I'll send you the address. โอเคทำลงหมดเลยจ้ะทุกคน เรากินคนเดียวก็ได้วันนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลย นี่คือเครื่องเคียงทุกคนมีซอสเกาหลี น้ำจิ้มนะจ๊ะ อือหือน่ากินมากอะไรเนี่ยซอสเกาหลีที่ทำไว้ มีกิมจินะคะที่น่าจะหมดอายุแล้วเท่านี้พอ มีข้าวทุกคน ก็โรยด้วย โรยข้าวนะจ๊ะ ผงโรยข้าวจ้ะ อร่อยมากผงที่เนี่ย ดูนี่ ล้อม ทุกคนดูไก่เลี้ยงนะ กิมจิทุกคน คนดูกิมจินะคะ เป็นกิมจิที่ไม่อร่อยที่สุดในโลก แต่พอกับไก่ สุดยอด อืม น้ำจิ้ม สูตรนี้เป็นสูตร ผีบอก อืมหอม อร่อย You say open this and come. อือโอเคค่ะ เรามาต่อกันเลย ฉันลำบากนี่เลยจานเขาฉันนิสัย กิมจิ อืม เข้าไป สองสิ้น นี่ค่ะจัดไปน้ำจิ้มนิดนึง หืม หืม ขอเครื่องดื่ม มีครบทุกรสชาติ อืม อืม ไม่ต้องห่วงแล้วครับ อืม แล้วคือว่า แป๊บนึง เราคิดว่าเราต้องไปแล้วทุกคนเพราะมันลำบากมากตอนเนี้ยโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบาย สวัสดีจ้ะ
매일 매일 사랑스러운 기분으로 가득한 걸. Ignite.